สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ไปซื้อของกับโนแมนอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นอาหารการกินรายสัปดาห์นี้นะ วันนี้ก็เยอะหน่อยนะคะ จ่ายไปเฉพาะร้าน Kaufland อยู่ที่ 203 ยูโรนะคะ มีเศษด้วยเดี๋ยวนี้พาไปดูใบเสร็จนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม ในห้องครัวนี้เต็มนะ วันนี้นี่ก็เลยจะต้องรีวิวในห้องนั่งทานอาหารนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันด้วยนะ
ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำโซดาเหมือนเดิมนะคะ แพ็คใหญ่1แพ็คแล้วก็แพ็คเล็ก4แพ็คนะคะข้างหลังจะเป็น Rotwein นี่ซื้อขวดเล็กมา2ขวด แล้วก็ขวดใหญ่1ขวดนะคะ น้ำเชอรี่1ขวด แล้วก็ราดล่า1แพ็คนะคะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดเครื่องดื่ม มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เป็นยังไง เต็มจริงไหม นี่ก็เลยจะทำ food haul ห้องนี้ไม่ได้นะคะ จะรีวิวให้ดูไม่ได้เพราะว่าของเยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นใบเสร็จของร้าน Kaufland เยอะแยะไปหมดเลยนะ วันนี้โนแมนจ่ายไปทั้งหมด 203 ยูโร 77 เซนต์นะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม 9 ยูโร 95 นี่ก็จะเป็นอาหารการกินสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าก็จะเหลือถึงสัปดาห์ต่อไปด้วยนะ เป็นบางอย่างนะคะ บางอย่างก็หมดแล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มเนาะ อย่างแรกที่นิดได้มานะคะ ก็จะเป็น Eisberg สลัดลดราคานะ ก็ได้มาหัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็Herzensalat แบบแพ็คคู่ กะหล่ำหนึ่งหัวเป็นหัวใหญ่เลยนะ ซื้อมาตุนไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวหนึ่งหัว อันนี้ก็จะเป็นแบบ Chinakohl เนาะที่เยอรมันเขาจะเรียกกันนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม3ขวดลดราคานี่ซื้อมาสองสีสองกลิ่นนะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อันนี้นิดเรียกมะนาวฝรั่งแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นลูกเหลืองๆนะคะ <laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่ามะนาวอะไรนะ แล้วก็มะนาวเขียวบ้านเรานะคะ นี่เลย นิดชอบทำน้ำดื่ม ชอบทำอาหาร ชอบทำขนมใช้ได้หมดเลยนะ ก็จะซื้อมาตุนไว้นะคะ เราก็จะมีน้ำส้ม1ขวด แล้วนิดก็ได้แม็กกี้มา2ขวด อันนี้เขาลดราคานะคะ ก็ซื้อมาไว้ที่บ้าน เพราะว่าน้องซาร่าหยิบจับสะดวกดีนะ ขวดใหญ่จะหนักเกินไปนะคะสำหรับน้อง แล้วก็ได้ตับบดมา2แพ็ค ไม่ได้ลดราคานะ แต่ว่าเราชอบนะคะ โนเมนก็เริ่มชอบแล้วนะตอนนี้ เพราะว่านิดวางแตงกวาดองไปให้เยอะหน่อยเขาก็ชอบกินอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบแต่กินได้ว่าง่ายๆนะ ก็คือของโปรดโนเมนนะคะ นี่เลย เกือบทุกอาทิตย์นะ พวกมันฝรั่งสลัดอะไรอย่างเงี้ย Frikadellen นะคะ หมูสับอย่างเงี้ย โนเมนเขาชอบมากเลยนะ ก็จะซื้อแบบเกือบแทบจะทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะคะ <laughs> ส่วนอันไหนที่เขาไม่ชอบเดี๋ยวก็เลยจะไม่ค่อยได้ซื้อนะ มีแต่นิดที่กินนะคะ อย่างเช่นตับบด แล้วก็จะมีพุดดิ้งน้องซาร่าอยากกินนะคะ นี่ก็เลยซื้อมาให้เป็นแบบช็อกโกแลต1แพ็ค ไข่ไก่1แพ็คนะคะ ที่บ้านก็ยังพอมีอยู่นะ แต่ว่านิดเอามาทำขนม Plätzchen นะคะ ก็เลยเอามาเพิ่ม1แพ็ค มะเขือเทศ 2 แพ็คเหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลดราคาหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เห็นว่าราคาไม่แพงมากนะคะ ก็เลยซื้อมา 2 แพ็คเลย พริกหยวกแบบ 3 สี 1 แพ็ค แตงกวาสลัด 1 แพ็คสำหรับโนเมนนะคะ เป็นอาหารเย็นอะไรประมาณนี้นะ หลังเลิกงานนะคะ แล้วก็จะมี Curry King ก็จะเป็นคล้ายๆ Currywurst นะ นี่เลยนะคะ แบบแพ็คใหญ่กับแพ็คเล็ก อันนี้จะเป็นแบบรสเผ็ดนะ แพ็คใหญ่เนี่ยเอามา 2 แพ็คเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างอันหนึ่ง นี่เลย นานๆ ครั้งก็จะซื้อมานะ แล้วก็กินด้วยกันนะคะ แพ็คใหญ่ แตงกวาแบบแพ็คเล็ก 1 แพ็คก็จะกรอบกรอบกรุบกรุบนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นปลา Fischstäbchen นี่ซื้อมา 2 กล่องเลยเพราะว่าลดราคานะคะ แล้วก็ชีสเอามากินกับ ขนมปังนะ หรือไม่ก็ทำ Hawaii toast ก็ได้นะคะ นี่ซื้อมา 2 แบบเลยก็จะเป็นแบบทำ toast แล้วก็เหมือนกันนะ จริง ๆ แล้วรสชาติก็เหมือนกันนะคะ ต่างแค่สีสันเท่านั้นเอง อันนี้จะเป็นสีส้ม ส่วนนี้จะเป็นแบบสีขาว นะ เหมือนกันนะคะ รสชาติคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีแตงกวา 3 ลูก เพราะว่าลดราคานะ อันนี้ราคาถูกมากนะคะ นี่ก็เลยซื้อมา 3 ลูกเลย แล้วก็ได้ปลาคาเวียร์มาให้น้องซาร่า1อัน หรือว่าเราก็มากินด้วยกันนะคะ จะเป็นพวกอาหารเย็นของเรานะ นี่เลยนะคะ จากปลา Villachsrogen เหรอ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งทาปัส นี่ชอบมากเลยนะ จะอยู่ในน้ำมันนะคะ กินกรุบกรุบอร่อยดีนะ ก็จะเป็นช่วงอาหารเช้านะคะ ที่นี้จะกิน แล้วก็จะมีPuten ไก่งวงฮอทดอกนะใส่ชีสด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแฮม1แพ็ค แฮมหมูนะคะ แล้วก็จะมีปลาลมควัน1แพ็ค แล้วก็จะมีBlätterteig นี่ซื้อมา 3 แพ็คเลยนะคะ เพราะว่าเขาลดราคาก็เอามาตุนไว้นะทำ ไส้แอปเปิลไส้ช็อกโกแลตไส้แยมได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ทำเองแยมเยอะมากนะ ห้องใต้ดินนะคะ ก็เอามาใส่ไส้ก็ได้นะ แล้วก็จะมีเนื้อวัวลดราคานะคะ 30%ก็จะเหลือ2ยูโร22แล้วก็จะมีเนื้อหมูเหมือนกันนะคะเขาลดราคานี่ก็จัดมาเลยอย่างละแพ็คนะ แล้วก็จะมีขนมปังนะคะ เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นแบบ Roggen Vollkorn อะไรประมาณนี้นะคะ แบบคือแป้งชนิดดีผสมกับแป้ง Weizenmehl ประมาณนี้นะคะ2แพ็คเลย แล้วก็จะมีกาแฟ 2 ถุงโนแมนบอกว่าลดราคาหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าราคาถูกนะคะ กว่าที่นี้ซื้อมาจากคราวที่แล้วเนี่ย ก็เลยเอาตัวนี้มา 2 แพ็คเลยนะโนแมนบอกว่าซื้อมาลองชิม เขาบอกว่าอร่อยนะคะ แต่นิดไม่แน่ใจแล้วนะจำไม่ได้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ แล้วก็Dinkel Toast 100% 1แพ็ค เดี๋ยวนะหยิบมาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Weihnachtsstollen ก็จะเป็นแบบลูกเกดนะโรยด้วยผงน้ำตาลประมาณนี้นะคะ คืออันนี้เนี่ยโนแมนเพิ่งซื้อมากินครั้งแรกเลยนะ กล่องนี้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นแบบเป็นถุงนะ แล้วก็แบบห่อเล็กๆนะคะ อันนี้แบบแพ็คใหญ่เลยนะ โอเค แต่ว่านิดไม่ค่อยชอบกินนะคะ ก็เลยไม่เคยซื้อกินเลยนะ มีแต่โนเมนนะคะ แล้วก็ได้ น่องไก่มา น่องไก่แบบแพ็ค XXL เลยนะ แบบใหญ่มากนะคะ นี่ก็จะทำได้ประมาณ2มื้อหรือว่าอาหาร2อย่าง แต่ว่ากินได้หลายมื้อเลยนะ เพราะว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีผงซุปโนเมนบอกว่าลดราคานะ เพราะว่าเขาไปเอาแม็กกี้นะคะ ก็จะเป็นซุปมะเขือเทศ แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศโมซาเรลล่า2ห่อนะ2แพ็ค Kräuterbaguette นิดบอกว่าคราวที่แล้วนิดซื้อชีสมานะคะ ลืมซื้อขนมปังก็จัดมานะ ก็จะเป็นแบบ Kräuterbaguette กับ Knoblauchbaguette ก็คือ Kräuter ก็คือผักชนิดเขียวต่างๆนะคะ รวมกันกับเป็นกระเทียมนะ แล้วก็จะมี Leberkäse นี้ซื้อมา2แพ็คนะคะทำให้น้องซาร่ากินเมื่อตอนเที่ยงไป1แพ็คก็คือกลับมาจากซื้อของนี้ก็รีบทำกินก่อนเลยนะ ก็กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะ แล้วก็รีบรีวิวอาหารนะคะ แล้วก็ชีส1ห่อลดราคานะ ก็ซื้อมา1แพ็คนะคะ เพราะว่าของเก่ายังเหลืออยู่ในตู้เย็น2แพ็คเล็กๆ นี่ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก1แพ็คนะคะสำหรับ1อาทิตย์ แล้วก็จะมีเจลลี่ อันนี้จะเป็น Johannisbeere 1ขวด แล้วก็จะเป็นเจลลี่ราสเบอรี่นะคะ นี่จะเอามาทำไส้ขนม Plätzchen นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแยมมะนาวหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ โนแมนเขาซื้อมาครั้งแรกเหมือนกันนะ ซื้อมากินนะคะ แล้วก็หลายครั้งเราไป Kaufland โนแมนไม่ได้ชาแบบ winter นะคะ ก็คือสำหรับช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะนะเขาไม่มีรสชาตินี้สักทีนะคะ คราวนี้ไปเจอได้มา3รสชาติเลยนะ ก็จะเป็นรสชาติของ อะไรนะ cinnamon หรือไม่ก็ Zimt นี่ชอบลืมชื่อตลอดเลยนะ ผงอบเชย โอ้โห กว่าจะนึกได้นะ กับน้ำส้มนะคะ แล้วก็ถั่ว กับน่าจะเป็นกลิ่นเหล้านะ Punsch นะคะ แล้วก็จะมีหรือไม่ก็ Pfirsich นะ ตามภาพนะคะ ลูกพีช แล้วก็เป็นแอปเปิล แอปเปิลผัดนะ แล้วก็มีถ้าตามภาพก็จะเป็นแบบผงอบเชยด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่โนแมนเขาชอบนะ 3 ชนิดนี้นะคะ นิดยังไม่เคยลองชิมชา 3 ชนิดนี้นะคะ ก็ซื้อมาลองก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าอร่อยเดี๋ยวเราไปซื้อมาเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีมักซี่คิง อันนี้เขาลดราคานะ นิดชอบกินนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบ นี่ก็เลยซื้อมาทั้งหมด 4 แพ็คเลย นี่นะคะ เอามาตุนในตู้เย็น แล้วก็จะมี Kinder Pinguin แบบรสเชอรี่นะคะรส Kirsch แล้วก็จะมี Lebkuchen อีก1แพ็คแบบผสมนะ แบบรวมๆนะคะ แล้วก็ได้ paprika chips มา1กระป๋องสำหรับน้องซาร่ากับน้องฟิโอนาส่วนใหญ่แล้วนี่กับโนมันไม่ค่อยกินนะ เด็กๆกินหมดก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรส หัวหอมนะคะ onions แล้วก็ครีม sour cream อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีของโนเมนนะคะ เขาชอบกินแบบนี้นะ tortillas แบบสามเหลี่ยมนะคะ จิ้มซอสมะเขือเทศ นี่เคยรีวิวให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสพริกนะคะ ราฟาเอโล อันนี้ช็อกโกแลตไส้ถั่วอัลมอนด์อะไรประมาณนี้นะ นี่ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเกล็ดมะพร้าวรอบๆนะ ชอบมากนะคะ ที่เมืองไทยก็มีขายนะ แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตของลินท์อันนี้เยอะมากนะ ซื้อมาแบบเหมือนเขาลดราคาหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ นี่เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นรส แบบมีเหล้านะคะ Spezialität แล้วก็จะมีอันนี้อะไรเนี่ย เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดจะเป็น Pralinen ซึ่งจะเป็นส่วนผสมของช็อกโกแลตที่แบบว่าพิถีพิถันในการทำนะของ Lindt เหมือนกันนะคะ เหมือนกันตัวนี้จะเป็นของ Lindt แต่ว่ารสมาซิพานนะคะ ก็จะเป็นรสถั่ว นี่ชอบมากเลยนะ นี่ก็เลยซื้อมาลองนะคะ ได้มาทั้งหมด 3 กล่อง แล้วก็จะมีอย่างที่บอกว่านี้ชอบกินพวกช็อกโกแลตมาซิพานนะ ก็จะมีตัวนี้นะคะที่นี่ซื้อมา ตัวนี้ราคา7ยูโร95ชอบมาก อร่อยมาก ถ้าใครไม่เคยกินลองซื้อนะคะ ก็จะเป็นแบบถั่วอยู่ข้างในแล้วก็แบบกรุบกรุบคือมันนัวมากเลยนะนี่ชอบนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ยช็อกโกแลตโนแมนเหรอ ช็อกโกแลตแอปเปิลโอเค <laughs> ไม่เคยลองนะ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ต้องมาลองชิมดูนะว่าอร่อยหรือเปล่า แล้วก็จะมีช็อกโกแลตแบบกล่องช่วงคริสต์มาสหรือว่าวันสำคัญเนี่ย เราก็จะแกะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งโต๊ะกินกัน ก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งกล่อง ไม่แน่ใจว่าลดราคาหรือเปล่านะนิดก็แบบนึกอยากกินเพราะไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นเวลานิดซื้อ Food Haul เนี่ยจะไม่เคยซื้อมาเลยนะ นานมากนะคะ กว่าจะได้ซื้อมาครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็เลยจัดหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีchips น้องซาร่าอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบวงแหวนเนาะ น้องซาร่าชอบกินนะ โนเมนเขาไปหยิบมาให้ลูกนะเนี่ยหนึ่งห่อนะคะ แล้วก็เป็น Salami Brötchen โนเมนเขาก็ชอบกินอะไรแบบนี้นะ ก็ซื้อมาหนึ่งห่อนะคะ แปลกนะซื้อมาแถวเดียวนะคะ ปกติเห็นซื้อมาทีสองแถวสามแถวนะ แล้วก็จะมีถั่ว Mandel นี่ซื้อมา2แพ็คนะคะ ตั้งใจจะมาทำ Nussecken เราก็จะมีอะไรอีกนี่เลยนะคะ ช็อกโกแลตน้องซาร่ากับน้องฟิโอนานี่ซื้อมาให้เยอะนิดนึงแล้วก็หลากหลายรสชาติด้วยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นของโนเมนนะคะ ก็จะเป็น Ritter Sport อันนี้ลดราคาหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะนี่เห็นเขาหยิบมา ก็จะเป็นเหมือนอาหารเช้านะคะ ช็อกโกแลตอาหารเช้าก็จะกินแบบกรอบๆกรุบๆนะ ที่นี้ซื้อมาอันเล็กๆเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะมีรสชาติแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตรสนมนะคะ ของ Lindt เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะของ Lindt Nougat นะช็อกโกแลตดูสิ สีสันเขาห่อแบบน่ากินนะ เป็นทองทองนะคะ แล้วก็จะมีของมิลค่าอันนี้นิดไม่มั่นใจKnuspercreme ไม่เคยกินนะ แต่ว่าเขาสีสันสวยงามนิดก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวนิดจะบอกว่าซื้อมาทำไมเยอะแยะเลย แล้วก็เป็นแบบรวมแบบนี้นะ นี่เลย ก็จะมีคริสอะไรนะ <laughs> ซันตาคลอสด้วย แล้วก็นี่เลยนะคะ เยอะแยะเลยนะ แบบเป็นผสมนะคะ แล้วก็Noisette อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันรสอะไรนะ ตามภาพก็ดูน่ากินดีนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นของมิลค่านะ อันนี้มาซิพานเหมือนกัน อันนี้นิดเห็นก็นึกอยากกินเหมือนกันนะคะ นิดซื้อมาทั้งหมดนี้ เพราะว่านิดจะเอามาใส่ในถุงเท้าที่ห้อยๆอยู่นะคะ แล้วก็นู่นเลย ตัว ซานตาคลอส นิดตั้งใจจะเอามาใส่ในนี้นะคะ เนี่ยแต่ละช่องละช่องก็คือแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็1วันนี้ก็จะใส่2ก้อน เพื่อให้น้องซาร่ากับน้องฟิโอนาอย่างวันที่1ก็จะได้เอาออกมากินนะคะ พอนิดให้ดูเสร็จเนี่ยเดี๋ยวนิดก็จะให้น้องฟิโอนามาช่วยเก็บนะคะ บางอย่างนิดก็จะเก็บเองนะ ก็จะรู้ที่นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้ เป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของหวานนะคะ เพราะว่าใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วเด็กๆก็ต้องการอะไรที่แบบว่ากระชุ่มกระชวยเนาะอันนี้นะคะนิดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเมนเขาซื้อมาให้ น้องเขาด้วยหรือว่าแม่สามีนี้ด้วยหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าที่นิดรู้เนี่ยก็คือรสถั่วมาซิพานเนี่ยของนิดนะคะ ก็เลยแบบเยอะนิดนึงนะ อาจจะซื้อมาฝากคนอื่นด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ